สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะมาพาดูราคาหมูที่ญี่ปุ่นกันนะคะ ไขข้อสงสัยค่ะว่าหมูที่ญี่ปุ่นถูกหรือแพง ตอนนี้มาไขความกระจ่างกันค่ะ อันนี้เป็นซูเปอร์ดองกินะคะ เป็นห้างใหญ่ของญี่ปุ่นเลยค่ะ หมูอยู่ที่ราคาขีดละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นหมูญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเป็นหมูสไลด์ไม่สวย เนื้อมันเยอะ เนื้อน้อยมันเยอะ ก็อยู่ที่ขีดละ สามสิบ บาทค่ะ อันนี้จะถูกสุด แต่ถ้าหมูมาจากอเมริกานะคะ หมูสไลด์ หมูสามชั้น ก็จะอยู่ที่ สามสิบถึง ถึงสี่สิบ บาทนะคะ ราคาจะถูกกว่าหมูญี่ปุ่น หมูมาจากเม็กซิโกจะถูกสุดนะคะ หนึ่งขีดตกอยู่ที่ หนึ่งขีดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทค่ะ และตอนนี้ก็อยู่ที่โตคิวนะคะ หมูที่โตคิวก็จะเป็นหมูพรีเมียมอะค่ะ ราคาก็จะแพงหน่อย ตกขีดละ เจ็ดสิบแปด บาท จนถึง หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ ถ้าสันในก็จะแพงนิดนึง หนึ่งร้อยสิบห้า บาทต่อขีด อย่างกระดูกหมูก็ เจ็ดสิบห้า บาทต่อขีดนะคะ ค่ะ ไขข้อข้องใจเรื่องหมูหมูของญี่ปุ่นกันไปแล้วนะคะ สรุปคือความถูกความแพงของหมูขึ้นอยู่กับเกรดของเนื้อหมู หมูมีแบรนด์พรีเมียมราคาแพงกว่าหมูญี่ปุ่นทั่วไปนะคะ หมูนำเข้าถูกสุดนะคะ วันนี้จะมามาทำหมูชุบแป้งทอดนะคะ สไตล์ญี่ปุ่น หมูทงคัตสึนั่นเองค่ะ ใช้ในส่วนของฮิเละนะคะ ฮิเละก็คือไม่มีมันค่ะ หมูสันนอกบ้านเรา อันนี้จะนุ่มนะคะ แล้วก็แป้งขนมปัง แป้งขนมปัง อันนี้เป็นแป้งขนมปังแบบสดนะคะ จะนุ่มๆหน่อย แบบแห้งก็ใช้ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ บางคนก็ชอบแบบแห้งนะคะ เมืองไทยไม่รู้ว่าแบบสดมีขายไหมคะ ถ้ามีไม่มีแบบสดใช้แบบแห้งก็ได้นะคะ แล้วก็แป้งสาลีค่ะ อันนี้ไซส์ เอ็ม ประมาณสองใบนะคะ แล้วก็เกลือพริกไทยแบบสำเร็จค่ะ อันนี้เหมือนเขาผสมมาแล้วเนาะ จะเขียนว่าพริกไทยแบบอาราบิกิอะค่ะ ไม่ค่อยละเอียดมาก มันจะหอมนะคะอันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีก็คือกะหล่ำปีนั่นเองค่ะ กะหล่ำปีหั่นฝอย อันนี้ขาดไม่ได้นะคะ ที่จะต้องกินคู่กับหมูทงคัตสึค่ะ โอเค เราไปทำกันเลยนะคะ เรามาหั่นหมูกันเลยนะคะ เวลาหั่นหมู อย่าตัดไปตามเส้นของหมูนะคะ โอเค ตัดแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็มาทุบหมูค่ะ ให้หมูมันนุ่ม เนี่ยค่ะ ซื้อมาจากร้านหนึ่งร้อยเยนนะคะ แล้วก็ทุบค่ะ ทุบ หมูเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จัดจัดระเบียบให้หมูหน่อย ที่เราจัดระเบียบอะไม่ใช่เพื่อความสวยนะคะ แต่เวลาเราทอดอะเนื้อหมูมันจะไม่แตกออกจากกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอเราทุบหมูเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มาโรยเกลือพริกไทยกันเลยค่ะ เกลือพริกไทยอย่าอย่าใส่เยอะนะคะ นิดหน่อยพอค่ะ กลับด้านหมูแล้วก็โรยเกลือพริกไทยไปอีกหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้ก็มาส่วนทำส่วนผสมของแป้งกันนะคะ ทีนี้ก็เทแป้งสาลีใส่ไปเลยนะคะ คือบางสูตรก็จะบอกว่าให้แยกแป้งแล้วก็แยกไข่แล้วก็แป้งขนมปังใช่ไหมคะ แต่สูตรนี้ง่ายค่ะ ไม่ต้องแยกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ เอาหมูชุบแป้งนะคะ แป้งที่เราผสมกับไข่ไปแล้ว แล้วก็กดค่ะ กดให้ขนมปังมันติดกับหมูนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ มันร้อนประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ตอนที่ทอดลืมกดถ่ายค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คอยดูตรงส่วนของข้างล่างหมูด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานเกินไปข้างล่างจะไหม้ได้นะคะ ระหว่างนี้ให้ช้อนเอาส่วนตรงนี้ทิ้งด้วยนะคะ ขนมปังที่ไหม้เนี่ยค่ะ โอเค อันเนี้ยไม่มีเสียงน้ำออกจากหมูแล้วนะคะ แสดงว่าหมูของเราสุกแล้วค่ะ ไม่ต้องทอดนานมากนะคะ ไม่งั้นเนื้อหมูจะแข็งเกินไปไม่อร่อยค่ะ เวลาหมูออกจากน้ำมันนะคะ ต้องตะแคงแบบนี้นะคะ ตะแคงหมูแบบนี้ค่ะ แล้วก็สะบัดน้ำมันออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็มาวางในตะแกรงตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเรานอนลงแบบนี้ค่ะ หมูน้ำมันก็จะไปกองอยู่ตรงส่วนข้างล่างของหมูนะคะ เพราะฉะนั้นให้ตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่ก็ทอดชิ้นต่อไปนะคะ หมูสุกหรือไม่สุกนะคะ สังเกตได้จากเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะมีน้ำออกจากหมู อันนี้แสดงว่ายังไม่สุกนะคะ ต้องรออีกสักครู่นะคะ ถ้าน้ำมันนิ่งแล้วอะค่ะ เสียงเริ่ม เสียงแตกเริ่มนิ่งแล้วเนี่ย แสดงว่าสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มันตั้งไว้เหมือนเดิมค่ะ ตั้งก็ตะแคงไว้นะคะ น้ำมันจะได้ไหลออกมาข้างล่างค่ะ เห็นไหมคะ แล้วหมูของเราก็จะไม่อมน้ำมัน วันนี้เราจะทำซุปเต้าเจี้ยวนะคะ เป็นซุปเต้าเจี้ยวเห็ด อันนี้เรียกเห็ดนามิโกะนะคะ จะอร่อยค่ะ จะมีความลื่นๆ แล้วก็กรุบๆ แล้วก็มีต้นหอมญี่ปุ่น อันนี้ต้นหอมซอยนะคะ แล้วก็จะมีเต้าหู้ทอดค่ะ ส่วนผสมแค่สามอย่างนี้นะคะ เราใช้เต้าเจี้ยวที่เป็นขวดนะคะ จะง่ายอะค่ะ จะได้ไม่ต้องมาละลาย ใช้เป็นหนึ่งทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่ผง ผงปลาป่นนะคะ อันนี้เป็นผงจากปลาอิวาชินะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาใส่อะมันจะเพิ่มความหอมค่ะ เหมือนดาชิอะค่ะ ใส่ไปหนึ่งช้อนนะคะ ได้แคลเซียมด้วยเนาะ แล้วเราก็ใส่ผงคาซึโอะดาชิไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ ทีนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ยกเว้นต้นหอมนะคะ ซุปมิโซชิรุของเราอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็โรยต้นหอมไปเลยค่ะ หรือว่าจะไปใส่ตอนที่จะกินก็ได้นะคะ หั่นเสร็จแล้วให้แช่ในน้ำเย็นประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ หรือว่า หนึ่ง นาทีก็ได้ค่ะ หน้าตาหมูทอดสไตล์ญี่ปุ่นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ หมูไม่อมน้ำมันเลยเห็นไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย